สวัสดีลูกเสือสำรอง โรงเรียน Banmaisoksomkob school. วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน
ขึ้นมาถูหน้าถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะ หยิบหวีขึ้นมาหวีผมหวีขึ้นหวีลงแล้วมาหวีแจ๊ะ หยิบสบู่ขึ้นมาถูตัวถูซ้ายถูขวาแล้วก็มาถูแจ๊ะ หยิบขันขึ้นมา ขวาแล้วก็มาล้างแจ๊ะ แจ๊ะเทงแจ๊ะเทงแจ๊ะเทงแจ๊ะ แจ๊ะเทงแจ๊ะเทงแจ๊ะเทงแจ๊ะ โอเค แขนลิง หน้าลิง ปักกิ่งขนมปังกรอบชอบจริงๆ ดูลูกเสือหน้าลิงก็ยังชอบ กินปักกิ่ง ปักกิ่งขนมปังกรอบชอบจริงๆ ดูลูกเสือหน้าลิงก็ยังชอบกินปักกิ่ง ปักกิ่งขนมปังกรอบชอบจริงๆ ดูลูกเสือหน้าลิงก็ยังชอบกินปักกิ่ง ปักกิ่งขนมปังกรอบชอบจริงๆ ดูลูกเสือหน้าลิงก็ยังชอบกินปักกิ่ง ตีมาตีตีตี
สามสี่ ตุขาไก่ ตูดไก่ ปีกไก่ อกไก่
แทมแลมแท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 ม โอเค
แมงวัน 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 พูดก่อนลูก แมงวัน แมงหวี่ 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 อีฮวก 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 รถด่วน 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 แมงวัน รถด่วน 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 มีแขกหลายคนเลยค่ะ มีหูมีตาหางยาว ปึ้งปึ้ง มาเถิดนา มาเถิดนาฟังเพลง มาร่วมบรรเลงให้เป็นเพลงเถิดนา เพิ่มสุขให้กับชีวิต และเพิ่มดนตรีนา ลองฟังเถิดนา เพราะมีผู้หญิง แมว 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 แมว
กล้วย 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 แอปเปิ้ล มะละกอ ส้ม
เอาผักมา หน่วยละ10 บาทหาหน่วย5 บาทจ้ะ พี่ยาเดิมพัง อีกคนนึงแต่งไม่ทันค่ะ
น้องน้องน้อง
มีอะไรใส่ไหมหมดครับ
โอ้ยเอามดแดงมาปล่อยกันนะเอามดแดงมาอยู่ เอามดแดงไปแล้วมดแดง
ไปยืนที่เดิม ให้ออกมาแล้วไปยืนที่เดิม
แดงไว้ข้างในเลย
แล้วค่อยกดตัวนี้นะ
เอาไปทั้งขากันสไปเพราะมันมาถือหัวน้องคนเขาได้นั่นเออ ตั้งสะเละ หา เฮ็ดหยังกับว่าพอดี
สมาธิเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะลูก
สบายดี
กี่ตัวค่ะ
สั่นหัว
เบื้องนานนางงอนั่น
ฐานอะไรเอ่ย
รอดตัวหมดเลย สุดท้าย
ลอดซุ้มหัวเสือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คุณกับจะให้นักเรียนนะคะ เดินอ้อมไปข้างหลัง แล้วก็ให้นักเรียนลอดค่อยๆลอดมาไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆลอดมาแล้วก็ออกมาตรงปากนะคะเดี๋ยวเราจะให้วางสัมภาระก่อน ทั้งหมดแล้วตรงวางสัมภาระ วางสัมภาระข้างบน
นั่นเอาลูกวางเลยลูก
เออวางลง
ที่หลอดมาแบบตอนนั้น
แล้วก็เข้าแถวเหมือนเดิม
จะมูล่ะ
วางอาวุธไปด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเขานะเขายังไม่เสร็จเลย
ยังไม่บอกไปไม่ไปเลย
ห้ากลุ่มค่ะ
บอกไปเข้าแถวเหมือนเดิม
ค่ะ อันนี้กลุ่มที่สอง กลุ่มละสามหมื่นค่ะ
มึงไปขอพี่ได้ไหม
ขนาดไกลอันแผนกนั่นพนัด
เออขนาด นี่คือแต่มันธรรมชาติตัวว่าปวด
ธรรมชาติของนาง ไม่ได้ฝืนเลย นั่งจองทางนี้ทุกปีค่ะ
คุณนก
ขวาขวาทางนี้ลูกขวาทางนี้
มาในโมในโม
ตีโค้งไปตีโค้งไปเออทุกขวานี่ไปทางนั้นทั้งวัน เดี๋ยวรอก่อน
กันแก้วกันแก้วพี่ท่านในเบิดอ๋อเขาจะทำเหมือนเดินทางไกล เขาทำเหมือนเดินทางไกล
ไปเลยลูกไปเลย
เขาเดินทางไกลแบบนี้หมู่นี้นะ
แถวนี้มาทางนี้แถวนี้ต่อมาเลยขวาข้าวไปเลยลูกหมุนไปเลย
เขาทำเหมือนเดินทางไกล พี่สามหนาสามหลังสาม พิมพ์พิมพ์พิมพ์
อยู่สะพานลิง สะพาน
ยักษ์อยู่ข้างหลังนี่แหละครับ
ในโรงเรียนเราใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่หลังสวนฟานนี่ค่ะห้าทานเลย เดินเป็นวงกลมค่ะ
แต่ว่าตอนบ่ายเสียนะ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นวางเสร็จแล้วครับบาสิครับ
รู้เลยมันว่าเป็นที่
ใครเป็นคนพาคะเจมิ่งเหรอคะ
ทั้งหมดจะแถว
เหรอ เก่งมาก มาถ่ายตัวนี้ เป็นคน
ครูปฏิญาณ
เอาเร็วลูกเร็วเร็วเขาเข้าแถวแล้วเร็วเร็วเร็ว
วันทยาหัด
หัวใครหัวใครดู
ไม่ตรงเลย
ไม้ไม่ถูกทาง
ทั้งหมดต้องบอกว่าทั้งหมดจัดแถวลง
ทั้งหมดจัดแถว แถวตรง
แห้งแล้ว
วันทยาหัด
นายหมู่
หัดไม่ได้ตัวเองมีอาวุธนะลูก
ไม้อยู่ทางซ้าย ไม้อยู่ทางซ้ายไม่ใช่หรอ เพราะว่าใช้มือขวา
ถ้าหนูมีอาวุธหนูต้องสั่งมันจะอาวุธเด้อ
แล้วเพื่อนก็จะยกมือเอง
ไปทางโน้นถูกแล้วไม้ไปทางโน้นถูกแล้ว ไม้ทางนั้นแหละแล้วเอามือมือขึ้นมาโอเค คนมีอาวุธทำอะไรอาวุธนะลูก
ข้าพเจ้านายหมู่ผสมมีสมาชิกทั้งหมด 23 คน พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
หนูคนข้างหลังอยู่หมู่ไหนอ่ะทำไมอยู่คนเดียว ข้างหลังไหนลูกทำไมไม่อยู่
ต้องถัดไม้ทางนี้แล้วก็
แถวอยู่ไหนลูกแถวอยู่ไหน
นึกว่าอยู่คนเดียว
สั่งเพื่อนเอามือลง
เอามือลง
แล้วแต่มันติดสองตามเขา
มือลงเสร็จแล้วก็ตามระเบียบพัก
ตามระเบียบครับ
โอเค คำสั่งสุดท้ายจะตามระเบียบพักนะลูก ไม่
เป็นดักใครวะ ความเอาตัวรอด จัดแถวครับ ใครมาออกมาแล้วไปจัดแถวครับ ไปตั้งแถวครับ เอากระเป๋าแล้วไปตั้งแถวเลยลูก
สร้างว่าเป็นได้ว่าก็สึกเสียกินไปทั้ง เสียกินสร้าง
ออกมาแล้วเอากระเป๋าไปยังไง กระเป๋า
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย ผู้ใดทราบผู้ปล่อยหมดแดงลงไปแล้ว
จัดแถวรอเลยค่ะ มายืนตั้งแถวรอ ว่าคันนี้สนุก เอากระเป๋าเอากระเป๋าเร็ว มันไม่มีเงี้ยว มันมีเงี้ยวด้วย มันไม่มีเงี้ยวหรอก มันไม่มีน้ำเงี้ยว
เอามันไม่มีแล้วก็คือน้ำอะไร มันไม่มีเยี่ยว มันมีเยี่ยวด้วย มันไม่มีเยี่ยวหรอก มันไม่มีน้ำเยี่ยว
เอามันไม่มีแล้วก็น้ำอะไร
มันไม่มีเยี่ยว มันมีเยี่ยวด้วย มันไม่มีเยี่ยวหรอก มันไม่มีน้ำเยี่ยว
เอามันไม่มีแล้วก็น้ำอะไร
อย่าดันลูก อย่าดัน มันจะโดนหมา
มาเดียวมา มากิน มากิน มากินนม มากินนม
นะ หาเจอนะหนึ่งตัว
เยี่ยวหยอดมาลูก
อีกหน่อย อีหยัง อีหยังนะบัดนี้
ไป รู้แล้ว ว่า
อีหยัง
ตาย มึงตาย ตาย ตายคักๆ ตายคักๆ
จับ
คืออะไรอ่ะ
เด้อ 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 หาสัตว์มีชีวิตในนั้นไม่ได้ ไป
ตาย ตาย
เด้อ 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 เอาเห็นไปแล้วนี่ เห็นสัตว์ไปแล้วเนี่ย
มันมีอะไรเหนียวเหนียวด้วย
ดึง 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 ต้องนี่นะ
เดี๋ยวต้องตอบทุกคนนะคะ
อะไรวะ แต่อันนี้มีจับนะ ค่อยๆ จับเดี๋ยวน้องจะตาย หาให้ได้ มันมีอยู่ อยู่ในนี้มันมีอยู่
มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ไม่แน่ใจ ลงไปก่อน
ครู มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
โอ้ ว่าน่าจะ
ขี้เก็บก็จะ เร็วเร็ว ไปหมดเวลา
ไป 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 เลื่อน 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 เลื่อน
เร็ว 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 หาสัตว์นะ ไม่ใช่แค่จุ่มลงไปเฉย
อะไร
มันมีอะไรอยู่ข้างในอีก ไป
ใจเย็น
หลายตัวอยู่ ไม่เชื่อก็มาล้วงดูเอา
ระวังเนื้อมันยาก กัดมือ กัดมือ
แซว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 
ด้วยนะ โบกมือให้กล้องด้วย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่สอง เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้
อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
ไก่ย่าง
ถูกเผา มันคือไม้เสียบ มันคือไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
ร้อน
จริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
เออ เอาโบกมือให้หน่อย
อ้าว หนึ่ง หนึ่ง กลุ่มชนะแล้วนั่งลง ชนะแล้วนั่งลง ชนะแล้วนั่งลงค่ะ เอ้ย เอาเหลืออันนี้มาดิ เหลือกลุ่มนี้ เหลือกลุ่มนี้ มันแหลมอยู่ อ้าว อ้าว One, two, three โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น เอ้ย ไม่โดน ได้ไหม เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ย เปลี่ยนไหม เปลี่ยนข้างหน้าไหม เปลี่ยนข้างหน้าไหม ฮะ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนข้างหน้าค่ะ ไม่ได้บอกให้เปลี่ยนคน เอ้า ขวัญข้าวจะขึ้นเหรอ เอ้า ลองดู เอ้า บาดนี้ คือเตี้ยแท้บาดนี้ พร้อมยัง เอ้า หนึ่ง สอง สาม ว้าย หนูขึ้นไม่ได้ ขวัญข้าว หนูตัวเล็ก หนูตัวเล็ก หนึ่ง เอ้า เตอร์ ชูเขา หนึ่ง สอง เอ้า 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 เอ้ย หนึ่ง สอง สาม
กัดมือนะ
วันนัดเย็นไหม รู้แล้วน้ำ
กันข้ามานี่กัดมือนะ
วันนัดเย็นไหม รู้แล้วน้ำ
กันข้ามานี่กัดมือนะ
วันนัดเย็นไหม รู้แล้วน้ำ
กันข้ามานี่กัดมือนะ
วันนัดเย็นไหม รู้แล้วน้ำ
กันข้ามานี่กัดมือนะ
วันนัดเย็นไหม
ลองดูลองดู
ไอเดียเร็ว
มานี่มานี่
ลองดู
เร็วๆคุณมอนอันนั้นหนูรู้แล้ว
เออมาอันนี้มานี่มาอันนี้
ไม่กล้า
ไม่กล้าก็ไป
ลองดูลองดู
เร็ว
หลายอย่าง พิจารณาดูอีหยัง
กลุ่มผู้ชาย อีก1 นาที เปลี่ยนอันใหม่
ห้ามดึงออกมา
แย่งกัน จับให้ดีนะจับให้ดีนะจะหล่นนะ
ไปต่อแถว
เฮ้ยใจเย็น
ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นว่าใครไม่ยอมใครขึ้นก่อนก็ได้ใครขึ้นหลังก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนาย
ได้เหรอ
เข้าไปยังไง
อย่าชิดเกินไม่ชิดเกินเห็นไหมเชือกมันห่างเห็นไหมลูกไปลำบากนั่นน่ะ ระวังให้ดีระวังให้ดี ไม่เป็นไรเขาไม่เก็บลูกความหล่นไม่เป็นไรไปเลย อย่าให้ตัวคนหล่นก็แล้วกัน ไปแล้วหัวหน้าทีมไปแล้วหนึ่งคนรับน้องด้วยนะลูกรับน้องด้วย
ดีดีดีมันเริ่มจำลงแล้วมันเริ่มจำ
สมคือ
จะไม่ตายหรอก
เออเอาดี
กลุ่มนี้เอาตัวใหญ่
เดี๋ยวดีๆนะ
น้องให้ดีนะ มือข้างบนทำไงลูก
เอามือสองบน
มือจับข้างบนมือจับข้างบนเดี๋ยวตกนะลูก ไปเลยไปเลย
กองเชือกลงมาให้น้องนะลูกน้องตัวน้อยอ่ะ
น้องตัวเล็กถึงไหมจับน้องจับเชือกให้ได้ลูกจับเชือกให้ได้
จับเชือก
จับเชือกให้ได้
เอาเชือกใหญ่ไม่ใช่เชือกเล็ก
จับเชือกให้ได้
ไอตัวสูงอะดึงเชือกให้น้อง
ดูน้องด้วยนะไปดูน้องด้วยนะ
ก้าวก้าว
เออ
เออโอเค
ไปได้
นั่นแหละช่วยกัน
วางแผนดีเลย
ลูกเสือพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไม่ตื่นเต้นเลย พี่เด้อ พี่เด้อจ๋า พี่เด้อพร้อมหรือยัง ดูตัวอย่าง
อ่ะล่าสุด ล่าสุดเครื่องดนตรีตีไม่เข้าจังหวะ อ่ะเดี๋ยวจะลองแบ่งนะสี่แถวนี้ ตุ้ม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  ห้าแถวนี้เต็ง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 